สวัสดีครับทุกคนครูอ๊อฟกลับมาแล้วนะครับ เป็นคลิปของ Dek68 นะครับ เป็นคลิปแรกของ Dek68 ที่จะได้เตรียมความพร้อมในการสอบภาษาไทย A Level นะครับ ตั้งใจไว้ว่าในปีนี้นะครับจะทำทั้งหมด 3 คลิปนะครับ คลิปแรกคือคลิปนี้ก็คือคลิปที่จะ วิเคราะห์หัวข้อที่ออกข้อสอบนะครับ ดูเปรียบเทียบกัน 2 ปีที่ผ่านมา แล้ววิเคราะห์แนวโน้มที่ Dek68 จะต้องเจอนะครับในปีนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือคลิปนี้และคลิปที่2นะครับจะเป็นคลิปที่ สรุปเนื้อหานะครับ บอกทริคต่างๆ ตามสไตล์ของครูอ๊อฟ เพื่อที่จะใช้ในการพิชิตข้อสอบ 50 ข้อที่จะต้องเจอกันนะครับ และคลิปสุดท้ายเป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยนะครับ แล้วก็เรียกร้องมามากที่สุดก็คือการเฉลยข้อสอบ ของเด็กปี 67 นะครับ ก็ตั้งใจไว้ 3 คลิปนะครับ ก็จะเร่งลงให้เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะต้องสอบแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูคลิปที่ 1 นะครับ วิเคราะห์กันว่าจะต้องเจอสิ่งใดบ้างในการสอบภาษาไทย A Level ครับ อันนี้วิเคราะห์มาจากข้อสอบของเด็ก 67 นะครับ เดี๋ยวเราจะมีของ 66 มาเปรียบเทียบ และสุดท้ายนะครับ จะบอกว่าน่าจะออกแบบใดนะครับ ข้อสอบจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นเรื่องของการเขียนนะครับ ซึ่งแต่ก่อนการเขียนน่าจะอยู่กลางๆก็สลับไปแต่ดูแล้วเนี่ยข้อสอบก็น่าจะออกเหมือนเดิมนะครับ การเขียนออก 13 ข้อนะครับ ข้อแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการลำดับความเนาะใครที่เคยดูคลิปครูมาก็คือ จะต้องหาประโยคแรกให้เจอนะครับ แล้วก็หาประโยคสุดท้ายให้เจอ พอหาเจอแล้วเนี่ยก็จะมีการเรียงลำดับนะครับ จากหน้า แล้วก็ดูข้างหลังเนาะแล้วก็ถ้าข้างหลังไปต่อด้านหน้าต่างๆ แบบนี้ก็ใช้วิธีการนี้นะครับ ออก 1 ข้อสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูคลิปแล้วมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ พอดูตรงนี้จบปุ๊บ เดี๋ยวดูคลิปถัดไปนะครับ จะบอกทุกขั้นตอนที่ออกทุกหัวข้อเลย ต่อไปเป็นสัมพันธ์ข้อความนะครับ ก็ ให้ เรียงลำดับข้อความจากส่วนที่ 1 ตรงนี้ให้ได้นะครับ จากนั้นอ่านจับใจความแล้วก็สัมพันธ์ว่าข้อความนั้นเนี่ยนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ก็อาจจะออกแบบว่าถ้าเราเรียงผิดก็ผิดนะครับ หรืออาจจะให้บทความใหม่มาแล้วดูว่า ข้อใดเนี่ยมันสอดคล้องกันนะครับคำนี้กับคำนี้นะครับ เช่นให้คำศัพท์มาคำหนึ่งแล้วก็มีการเปรียบเทียบ แล้วก็ดูว่าข้อไหนที่2อันเนี้ยเปรียบเทียบถูกหรือเปรียบเทียบไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็ต้องอาศัยหลักการอ่านนะครับ เดี๋ยวสรุปตอนท้าย ต่อไปเป็นการพรรณนาบรรยายแล้วก็เกิดเป็นโวหารภาพพจน์ขึ้นมานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งใหม่เข้ามา พรรณนาบรรยายแต่ก่อนมันเป็นอธิบายนะครับ แต่ตอนนี้ ก็ตัดออกไป แต่เชื่อว่ายังเวียนอยู่นะครับ ยังทิ้งไม่ได้ แล้วก็ใส่โวหารภาพพจน์เข้ามานะครับ ก็คือเรื่องของอุปมาอุปลักษณ์นะครับ หาคำสังเกต แล้วก็ เคยได้บอกไปแล้วนะครับ ในบางคลิปที่ว่าถ้ามีโวหารภาพพจน์ อุปมาอุปลักษณ์นะครับทปอนะครับ ได้รวมว่าเป็นการเขียนแบบการพรรณนานะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าจะเล่าให้ฟังนะครับ สั้นๆกระชับ เข้าใจง่ายๆนะครับ ออกถึง 3 ข้อนะครับ อย่าลืมนะครับว่าข้อสอบไทย A Level นะครับ 50 ข้อข้อละ 2 คะแนน แสดงว่าในส่วนนี้น่าจะต้องใส่ใจนะครับ แต่เชื่อว่าถึงจะยาวแต่ถ้ามีกระบวนการที่ดีจะทำได้ครับ ต่อไปเรื่องนี้นะครับก็ ตอนวิชาสามัญเนี่ยเคยออกไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ตัดออกไปนะครับ พอเป็น A Level ก็ตัดออกไปแล้วพอสักพักหนึ่งก็กลับมานะครับ อนุมานเป็นเรื่องเหตุและผลนะครับ ข้อใดอนุมานจากเหตุไปผลผลไปเหตุก็มีการ เพิ่มข้อความด้านหน้ามานิดนึงนะครับ ก็จะมีข้อความเกริ่นนำมา แล้วก็จะมีข้อความ 1 ก้อนเนี่ยมาให้นะครับ1ชุดตรงนี้เข้ามา แล้วก็ดูว่าข้อความที่ครูแรงเงาตรงนี้ เป็นเหตุไปหาผลหรือผลไปหาเหตุนะครับ ซึ่ง ใครที่เรียนครูอ๊อฟมาจะบอกว่าอะไรที่เป็นเหตุนะครับ คือสิ่งที่เกิดก่อน และอะไรที่เป็นผลนะครับ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหรือเกิดขึ้นที่หลัง ใช้กระบวนการเท่านี้ แต่คราวนี้ความยากก็คือจะให้ข้อความด้านหน้ามานิดนึง แต่ถ้าใครหลงกลอ่านข้อความด้านหน้าเนี่ย ก็อาจจะทำให้สับสนได้นะครับ แต่เชื่อว่าข้อนี้ง่ายนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ปีแรกออกมาเนี่ยยังจับใจความไม่ได้ เขาเรียกว่าการอนุมานแบบนิรนัยและอุปนัยเนาะ นิรนัยนะครับก็คือจากส่วนใหญ่นะครับ ไปหาส่วนย่อยนะครับ ส่วนอุปนัยเนี่ยก็คือการอนุมานจากส่วนย่อยนะครับ ไปหาส่วนใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเรียนมานะครับ ก็มีทั้ง ถ้าเป็นนิรนัยนะครับ จะเป็นการอนุมานด้วยหลักเหตุผลที่ถูกต้องนะครับ เป็นครูใช้คำว่าเป็นสัจจนิรันดร์เนาะ มันเป็นสิ่งที่ต้องเป็นจริงสามารถพิสูจน์ได้ แต่ถ้าอุปนัยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคาดเดานะครับ คาดเดา แต่ 2 ปีให้หลังเนี่ยครูจับใจความได้แล้วว่าเขาดูว่าประเด็นใหญ่ไปหาย่อยย่อยไปหาใหญ่นะครับโอเค คลิปหน้าเดี๋ยวสอนตรงนี้เนาะ ใครที่ยังไม่เคยทำนะครับ หรือใครทำแล้วรอทบทวนนะครับ ตอนนี้ครูจับใจความได้แล้วว่าตอนนี้ต้อง เล่าให้ฟังแบบใดนะครับ ถึงจะทำข้อสอบข้อนี้ได้ ต่อไปทัศนะครับ แต่ก่อนนะ 3 เรื่องนี้เนาะเป็นชุดเดียวกันตอนเราเรียนใช่ไหมเป็นเรื่อง การใช้ภาษาใช่ไหมครับ ก็คือพอเรามีเหตุผลเสร็จเนี่ยก็เอาเหตุผลมาเป็นทัศนะโต้แย้งโน้มน้าวสมัยก่อนนะครับ โต้แย้งเนี่ยยาก แต่สมัยนี้โต้แย้งกลับง่าย แล้วอยู่ๆนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนสีให้นะครับ จะได้ดูง่ายขึ้น ทัศนะเนี่ยอยู่ๆก็ เพิ่มมาก็ถามว่าข้อใดเป็น ทัศนะโนก็ใช้สูตรนะของเราตระกูลจะตระกูลว่าพึงหากสมคงควรนะครับเชื่อว่าใครที่เคยดูคลิปอื่นๆมาแล้วเนี่ยพอฟังพอจะนึกออกนะครับแล้วก็จะถามว่าข้อใดเป็นทัศนะของ ผู้เขียนนะครับเป็นทัศนะของผู้เขียนก็คือต้องดูแล้วก็จะใช้คำสังเกตและดูนะครับหรือส่วนใดเป็นโครงสร้างครับยังจะมี ที่มาข้อสรุปข้อสนับสนุนเนี่ยนะครับก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้แล้วก็อยู่ๆก็มีความแปลกขึ้นมาอย่างหนึ่งถามว่าข้อใดนะครับเป็นจุดอ่อน ของการแสดงทัศนะนะครับหรือทัศนะเนี้ยมีจุดอ่อนด้านใดนะครับก็มีเรื่องของปริมาณของข้อมูลการอนุมาน การให้เหตุผลนะครับตรงเนี้ย ถ้าไม่เข้าใจ ข้อนี้จะยากนะครับแต่เดี๋ยวครูจะเล่าเป็นสเต็ปให้ฟังเลยว่า1 2 3เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวรอฟังคลิปหน้าออก3ข้อนะครับถือว่า มีความยากแต่โต้แย้งแต่ก่อนต้องคือต้องหาใจความให้เจอเนาะหาใจความเจอปุ๊บก็ดูว่าข้อความใดมันโต้แย้งแต่ตอนนี้ให้ข้อความสั้นๆมา ในเครื่องหมายคำพูดแล้วก็ถามว่า ข้อใดเนี่ยโต้แย้งประเด็นนี้นะครับก็คือข้อไหนมันโต้แย้งประเด็นเนี้ยแสดงว่าข้อนั้นเนี่ย ก็เป็นประเด็นโต้แย้งเป็นการโต้แย้งหรือข้อใดสนับสนุนข้อใดไม่สนับสนุนนะครับก็จะมีสูตรว่าถ้าเราหาใจความนะครับดูสีแดงเนี่ยเนาะหาใจความของ ตรงนี้เจอนะครับ แล้วในข้อใดที่มันโต้แย้งไอ้ก้อนแดงๆเนี่ยสมมุติครูจะชอบสอนเป็นสัญลักษณ์เนาะก็จะเห็นเลยว่าอ๋อโอเคข้อนี้ใช่ถ้าไม่สอดคล้องกับข้อใดไม่พูดถึงเรื่องนี้ ข้อนั้นก็จะผิดนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีดูแบบง่ายๆต่อไปโน้มน้าวใจนะครับโน้มน้าวใจก็ออก2ข้อเนาะแต่ก่อนออกข้อเดียวก็คือข้อใดมีการใช้ภาษาโน้มน้าวใจก็ดูว่าข้อใดมันเร้าใจเรามากที่สุดนะครับทั้ง5ช้อยเนี่ยจะมีความเร้าใจ ทุกข้อเลยแต่จะมีอยู่1ข้อนะครับที่มันอ่อนด้อยนะครับหรือถ้าเขาถามว่าข้อใดมีภาษาโน้มใจก็ดูว่าข้อไหนมันเร้าใจที่สุดนะครับอันนี้ง่ายครับอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าใช้วิธีการนะครับหรือใช้กลวิธีใดในการโน้มน้าวใจนะครับก็ ใช้ ความสัมพันธ์ของข้อความนะครับก็เหมือนกับเรื่องของการอนุมานเนาะ เดี๋ยวจะทวนให้นะครับใช้กระบวนการนี้ในการเชื่อมโยงแล้วก็ดูเดี๋ยวจะบอกทริคให้ว่าถ้ามีข้อความแบบนี้ต้องตอบอันนี้ถ้าไม่มีแสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เดี๋ยวติดไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับอันนี้เห็นภาพรวมว่า13 ข้อแรกนะครับจะต้องเจอความยากง่ายอย่างไรก็วิเคราะห์นะครับใครอยากได้ข้อมูลตรงนี้ก็แคปหน้าจอไว้ดูนะครับวิเคราะห์ให้ด้วยว่า มันมีความยากง่ายนะครับมีความยากง่ายประการใดเนาะปานกลางนะครับข้อสอบวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยครูจะให้เป็นข้อสอบระดับ ปานกลางนะครับเพราะว่าแต่ถ้าเป็นข้อสอบความจำเนี่ยเราจะให้ ความยากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราจำไปไม่ได้ข้อนั้นก็คือเดา 100% ใช่ไหม ถ้าเดาถูกก็ได้เดาผิดก็ผิดเลยแต่ถ้าเป็นข้อสอบวิเคราะห์เชื่อว่าพอเรามีคลังความรู้เนี่ยพอที่จะวิเคราะห์ได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มีความจำมาด้วยนะครับต้องจำให้ได้แล้วก็มีวิเคราะห์เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างยากนะครับส่วนเรื่องนี้ ถ้าคนเก็ตอ๋อปุ๊บเนี่ยก็ไม่ยากนะครับแต่ครูให้ความยากไว้ก่อนนะครับการพวกเรา สับสนนะครับก็เลยยังตีความไม่ได้แต่เดี๋ยวคลิปหน้าดูแล้วน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับส่วนที่1ผ่านไปต่อไปนะครับเป็นส่วนที่2ครับส่วนที่2จะเป็นเรื่องการอ่านนะครับเขาดันการอ่านไว้ตอนต้นเนาะเดี๋ยวก็สลับเอาอ่านไว้ท้ายเอาอ่านไว้ต้นแล้วแต่ใจเลยนะการอ่านก็เหมือนเดิมนะครับแต่ครูว่ามีความง่ายนะครับ มีความง่ายหรือว่าเพราะทุกวันนี้เราใช้สูตรกระบวนการเนาะเรื่องนี้ใช้ทั้งหมด5ขั้นตอนนะครับใครที่ดูคลิปครูบ่อยๆนะครับเป็นแฟนประจำเป็น FC ครูเนี่ยก็จะรู้ว่าขั้นตอนอะไรบ้างตัวอย่างเช่นนะครับขั้นที่1เลยเด็กที่ผ่านครูอ๊อฟไปต้องบอกนะครับอะไรที่เป็นส่วนเกินเราจะตัด ทิ้งนะครับอะไรที่แสดงความเป็น 100% เราจะตัดออกนะครับจากนั้นก็จะใช้ สูตรตามขั้นตอนมาเรื่อยๆและสุดท้ายครับคิดไม่ออกจำคำนี้ไว้เสมอนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่ข้อใดที่มันก๊อปปี้ได้เนียนที่สุด ข้อนั้นชนะเสมอนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะนำข้อสอบจริงมาให้ดูแล้วก็ข้อสอบเสมือนที่ครูออกมาเพื่อให้เป็นการยืนยันว่าก๊อปปี้เนียนสุดชนะนะครับก็คือสามารถเขาให้ข้อความมาอย่างเงี้ยแล้ว choice ไหนเนี่ยสมมติ choice ที่1เนี่ยสามารถก๊อปปี้ข้อความเขาได้รายละเอียดมากสุดก็จะตอบข้อนั้นทันทีนะครับบางข้อที่ พูดได้อย่างเดียวอีกข้อหนึ่งพูดได้3ข้อ3ข้อชนะเสมอนะครับอะไรที่มากกว่าจะชนะเพราะลัทธิเราจะพูดเรื่อง Copy เนียนสุดชนะก็พูดเรื่องของจุดประสงค์เจตนาเดี๋ยวนี้กลับมาง่ายนะครับเพราะว่าเขาจะแบบเช่น choice ที่1ก็บอกเลยแนะนำถ้าเป็นข้อสอบยุคก่อนๆคือแนะนำแล้วจะมีข้อความต่อท้ายด้วยนะครับแต่อันนี้ก็บอกเลยแนะนำ โน้มน้าว ชี้แจงนะครับก็จะดูง่ายต่อไปเป็นเรื่องของการกล่าวถึงไม่กล่าวถึงกล่าวถูกต้องไม่ถูกต้องข้อนี้ก็ใช้การโยงเส้นเนาะ ข้อใดโยงได้แปลว่ากล่าวถึงแปลว่ากล่าวถูกต้องข้อใดที่โยงเส้นไปหาไม่ได้นะครับพอนึกได้ใช่ไหมเนี่ยเช่นมี3บรรทัดนะครับข้อนี้อ๋อข้อความนี้สอดคล้องกับช้อยนี้แสดงว่าข้อนี้สามารถอนุมานได้หรือข้อนี้กล่าวถึงหรือข้อนี้กล่าวถูกต้องนะครับอะไรที่มันสอดคล้องกันเรียกว่าถูกต้องอะไรที่ขัดแย้งกันเรียกไม่ถูกต้องครับต่อไปสรุปสาระสำคัญนะครับของใจความนี้ก็ต้องหาประโยคใจความไม่เจอพอหาเจอเสร็จนะครับก็อาจจะมีการดูคำซ้ำๆนะครับคำซ้ำๆเดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนให้ว่าดูอย่างไรพูดเรื่องนี้เจอใจความพูดเรื่องนี้ซ้ำๆแสดงว่าสาระสำคัญก็จากตรงนี้สุดท้ายครับก็กลับไปเรื่องเดิมคือ Copy เนียนสุดชนะ ต่อไปนี้มาใหม่ครับ ส่วน11เนี่ยนะครับตีความคำศัพท์จากคำประพันธ์หรือศัพท์ตามทัศนะก็คือ อันนี้มันหลงกลไอ้ตรงตามทัศนะเนี่ย เขาจะให้คำศัพท์มาคำหนึ่งแล้วเขาชอบใส่เครื่องหมายคำพูดมาครับ เสร็จแล้วเขาจะถามว่าศัพท์คำนี้นะครับเนี่ยที่ครูวงเลเซอร์เนี่ย มีความหมายใดตามคำประพันธ์ข้างต้นหรือตามทัศนะของผู้เขียนอย่างเงี้ยนะครับก็ห้ามคิดเองต้องอ่านนะครับ อ่านคำนี้แล้วก็ดูว่าคำนี้ที่เขาพูดถึง มันหมายถึงคำว่าอะไรบ้างนะครับ เน้นย้ำว่าต้องดูจากตรงนี้จะไม่ใช่เป็นข้อสอบคำศัพท์ที่จำศัพท์คำนี้มาว่าอย่างไรและตอบแบบนั้นนะครับจะผิดเพราะเขาบอกว่าข้อใด เป็นตามทัศนะเนาะ ก็คือตามหัวข้อตามหัวข้อที่กำหนดให้นะครับอันนี้ก็ต้องใช้ การ ฝึกวิเคราะห์เพิ่มเข้าไปนะครับต่อไปเป็นแนวคิดสำคัญนะครับเดี๋ยวนี้ก็มาเพิ่มเราไม่มีทักษะของเรื่องของวรรณคดีใช่ไหมครับแต่ไม่มีสาระของวรรณคดีแต่ว่าก็เอา ร้อยกรองมาให้อ่านนะครับก็ อาจจะดูงงๆนิดนึงเป็นร้อยกรองออกเชิงสมัยใหม่นะครับก็มาจับใจความเดี๋ยวจะสอนให้ต่อไปนะครับการอนุมานจากเนื้อเรื่องของข้อความที่อ่านนะครับก็คือข้อไหนโยงเนาะอันนี้คือการโยงเส้นเนี่ยโยงแบบนี้โยงได้แปลว่าอนุมานได้โยงไม่ได้แปลว่าข้อนั้นอนุมานไม่ได้ครับอันนี้ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่งงๆอยู่อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องท่าทีน้ำเสียงแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะไม่สามารถวิเคราะห์ได้นะครับว่าเป็นอย่างไรเพราะเราไม่รู้ว่า คนเขียนเนี่ยเขียนแล้ว คิดอะไรนะครับคนที่ทำข้อความนี้มาก็ต้องอาศัยคำสำคัญนะครับก็เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าเจอคำนี้แสดงว่าน่าจะเป็นน้ำเสียงหรืออารมณ์ความรู้สึกแบบนี้นะครับก็จะใช้บริบทในการช่วยอันนี้ก็เป็นส่วนของการอ่านนะครับสั้นลงนะครับง่ายขึ้นแต่ว่าอาจจะมีความซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับสับสนนะครับฉะนั้นอันนี้ก็บางทีเหมือนง่ายแต่อาจจะหลอกให้ยากแต่ถ้าบางครั้งเนี่ยข้อสอบมันยาก มันก็คือยากเลยก็พยายามทำนะครับตามกระบวนการขั้นตอนเนี่ยก็จะสามารถทำได้ส่วนที่2จบไปตอนนี้ได้26ข้อแล้วนะครับต่อไปเป็นส่วนที่3นะครับส่วนนี้ยังคงเดิมเนาะ ยังคงเดิมนะครับแค่สลับที่ก็คือหลักการใช้ภาษา12ข้อนะครับการเขียนสะกดคำอันนี้ก็คือแล้วแต่บุญกรรมที่ได้ท่องมาเห็นปะยากอะไรเป็นความจำเราจะบอกเลยว่ายากต่อไปการใช้คำตรงความหมายนะครับทำไมถึงได้บอกว่ายากอะครับทั้งที่มีความจำเข้าใจ คำว่าการใช้คำให้ตรงความหมายนะครับก็แปลว่า ต้องจำศัพท์คำนั้นให้ได้ นอกจากคำความหมายเนี่ยต้องรู้ว่าศัพท์คำนั้นใช้อย่างไรใช้เมื่อไหร่นะครับ นี่คือความยากของภาษาไทยนะครับ ถ้าเราแปลศัพท์ไม่ได้ด้วย แล้วก็รู้ว่าศัพท์เนี้ยใช้ในเชิงบวกเชิงลบไม่จะแปลเหมือนกันนะครับ เช่นคำว่าถูกกับได้รับถูกให้ไม่ดีถูกตีถูกเตะถูกต่อยแต่ถ้าได้รับเป็นสิ่งได้รับเชิญได้รับรางวัลแบบนี้ครับแปลเหมือนกันแต่ว่าใช้ในคนละเชิงกันอันนี้ก็จะแอบยากอยู่ต่อไปเป็นประโยคกำกวมซึ่งตอนนี้ครูคิดว่าสูตรที่เราคิดค้นกันขึ้นมานะครับพัฒนาขึ้นมาจากการที่ เป็นหนูทดลองเนาะอ่านดูของครูและที่สอนไปและครูก็พัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับ feedback ว่าทำแล้วเข้าใจบางสูตรเนี่ยใช้สูตรเนี้ยก็สามารถเอาอยู่นะครับก็ ออก1ข้อนะครับออก1ข้อไม่ยากมากนักนะครับก็คือคลิกเข้าห้องสอบคิดไม่ออกก็คือดูก้อนท้ายครับแล้วดูว่าขยายได้มากกว่า1ที่ไหมถ้าขยายได้มากกว่า1ที่ข้อนั้นจะกำกวมทันทีนะครับต่อไปเป็นประโยคบกพร่องนะครับประโยคบกพร่องก็จะ เพิ่มอันนี้ต้องจำนะเดี๋ยวมีคำไม่จำนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าอ่านผ่านตาก็จะเห็นนะครับถ้าใช้สำนวนแบบนี้ใช้การวางรูปประโยคแบบ passive voice หรือว่า ใช้คำที่ไม่จำเป็นต่างๆแบบนี้จะจัดอยู่ในเกณฑ์ใดนะครับเพื่อ ให้พวกเราได้เอาไปวิเคราะห์ได้อันนี้ก็ยากนะครับเพราะว่าถ้าไม่รู้ประเภทเนี่ยว่ามันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทเนี่ยก็ไม่สามารถไปแบ่ง เนื้อหานะครับ ความบกพร่องเนี่ยของข้อความที่ให้มาได้ก็จะทำให้เราสับสน ต่อไปนะครับ ประโยคสมบูรณ์นะครับก็ถามว่าข้อใดเป็นหรือข้อใดไม่เป็นประโยคนั่นเองนะครับก็จะมีสูตรว่าข้อใดเป็นประโยคได้ต้องมีคำกริยาและต้องห้ามนำหน้าด้วยคำว่าการความที่ซึ่งอันจนเมื่อเพื่อเพราะนะครับต้องเป็นกริยาลอยอยู่นะครับซึ่งครูเรียกว่าเกมไล่ล่ากริยาที่มันลอยอยู่ตัวเดียวไม่มีสิ่งที่ครูได้พูดไปแล้วเนี่ย มาขวางกั้นนะครับต่อไปเรื่องของระดับภาษานะครับระดับภาษาส่วนใหญ่ก็จะดูเป็นภาษาพูดนะครับกับภาษาเขียน ก็จะมีหลักสังเกตให้นะครับออกข้อเดียวเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับต่อไปการใช้สำนวนถูกต้องตามความหมายต้องรู้สำนวนเนาะเขาจะมีช่องว่างให้แล้วถามว่าสำนวนใดควรเติมตรงนี้ก็ความยากก็คือต้องรู้ด้วยว่าแปลว่าอะไรแล้วใช้เมื่อไหร่ใช้อย่างไรนะครับอันนี้ก็ถือว่ายากครูว่าเรื่องนี้ก็คือแล้วแต่ดวงเลยนะถ้าให้ศัพท์ที่มันคุ้นเคยก็ พอได้ แต่บางทีเป็นศัพท์ที่เห็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ อันนี้ก็คือเขาออกไว้กันเต็ม ต่อไปเป็นประโยคเจตนาโน้ตแจ้งให้ทราบถามให้ตอบบอกให้ทำนะครับ เรื่องนี้ง่ายนะครับ ออก1ข้อ ต่อไปครับคำที่มีความหมายตรงอุปมาแต่ก่อนค่อนข้างซับซ้อนแต่ทุกวันนี้ก็คือถามเลย ข้อใดเป็นความหมายโดยตรง ข้อใดมีคำที่แฝงความหมายอุปมาอยู่ในตัวเลือกนะครับ อันนี้ก็ไม่ยาก ต่อไปเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษที่ครูเขียนว่ายากเพราะว่ามันมีการปรับปรุงหัวข้อนะครับ เดี๋ยวจะ สรุปมานะครับว่า ถ้าใช้คำนี้จะสังเกตอย่างไรนะครับ เพราะว่าเริ่มปรับนะครับ ราชบัณฑิตเริ่มปรับให้มันเข้ากระบวนการเพื่อให้ทุกๆคำนะครับ มีหลักการเขียนเหมือนกัน จะได้ไม่มีปัญหาตอนที่ นำไปใช้นะครับ อันนี้ก็จะออก บางปีก็ให้เขียนทับศัพท์ บางปีก็ข้อใดใช้คำทับศัพท์โดยไม่จำเป็นหรือจำเป็นต้องใช้ทับศัพท์นะครับ และปิดท้ายด้วยราชาศัพท์ ราชาศัพท์เนี่ยแต่ก่อนก็ยากแล้วก็กลับมาปานกลางง่ายนะครับ แล้วปีที่ผ่านมาก็เริ่มออกลึกขึ้น อันนี้ก็ไม่รู้ว่า Dek68 นะครับ จะเจอข้อสอบระดับใดนะครับ ระดับใด แต่ถ้าเรามีกระบวนการมีสิ่งที่ครูสอนอยู่หนึ่งหน้ากระดาษนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้เราพิชิตข้อสอบได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของหลักการใช้ภาษา 12 ข้อ 24 คะแนนนะครับ อันนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อไปสอบส่วนที่ 3 ครับ ต่อไปนะครับส่วนที่ 4 ส่วนสุดท้าย ส่วนนี้ครู เชื่อว่าเป็นส่วนแจกคะแนนครับ แต่หลายคนพอเจอข้อสอบแบบนี้ก็ รู้สึกว่า มันง่ายนะครับ ก็ประมาทนะอีกประเภทนึงก็คือว่า ไม่ทำนะครับ ก็อ่านแล้วก็กาไปโดยไม่มีความรอบคอบนะครับอันนี้ 12 ข้อ 24 คะแนนเช่นกันนะครับ เป็นจุดมุ่งหมายเจตนาของผู้พูดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยข้อสอบเนี่ยมีผู้เขียนผู้พูดนะครับ ในบทความแต่สุดท้ายในห้องสอบมันไม่มีการ ทำเป็นคลิปเสียงมาให้ ก็คือคนสอบนะครับ ก็จะต้องอ่านเอง เป็นทักษะการอ่านทั้งหมดนะครับ ก็จะพ้องกัน เดี๋ยวสรุปให้ดูตอนท้ายครับ ข้อใดกล่าวถึงไม่กล่าวถึงเห็นไหม ข้อใดมีข้อคิดนะครับ การตอบบทสนทนานะครับ ว่าเป็นเหมือนข้อสอบ conversation นะครับ ก็คือให้ข้อความมาแล้วละไว้1ประโยคถามว่าควรเติมประโยคใดเข้าไปเพื่อให้นะครับ การสนทนานั้นนะครับ สมบูรณ์ต่อไปเป็นเรื่องของการถามนะครับ อันนี้ก็จะออกเป็นเรื่องของมารยาทนะครับ เป็นเรื่องที่ มีมารยาทเข้ามาเป็นตัวเกี่ยวข้องนะครับ ก็ดูความเหมาะสมง่ายนะครับ เรื่องนี้ ต่อไปเจตนาตำหนิข้อใด มีน้ำเสียงตำหนิ หรือข้อใดไม่มีน้ำเสียงตำหนิก็หาคำตอบว่าให้เจอนะครับ ถ้าหาตำหนิมีตอบว่าตอบเลย ถ้าหาไม่ตำหนิก็ข้อไหนมีคำตอบว่าเรื่องนี้ง่ายมากครับ ต่อไปเป็นการอนุมานบุคลิกลักษณะของผู้พูดนะครับ ก็คือการเชื่อมโยง อ๋อคำพูดนี้นะมันสามารถบอกนิสัย เช่น เป็นคนซื่อสัตย์นะ อ๋ออันนี้เป็นคนขยันนะครับก็เป็นการอนุมานนะครับแต่แทนที่จะอนุมานข้อความแต่เป็นการตีความอุปนิสัยของ ผู้พูดนะครับบางทีก็ถามมีนิสัยแบบใดมีลักษณะอย่างไรนะครับและสุดท้ายนะครับเรื่องนี้ยากครับก็ปิดท้ายด้วยแนวคิดสำคัญถ้าเราพิจารณาดีๆนะครับเนี่ย26 27นะครับ28 32 33เนี่ยมันก็ใช้กระบวนการเดียวกับการอ่านนะครับกับการอ่านนั่นเองอันนี้ออก12ข้ออันนี้จะใช้เวลาไวมากในการทำนะครับถ้าเราไม่สับสน ต่อไปมาวิเคราะห์ให้ดูเลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเชื่อครูนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อสอบเรื่องการอ่านการเขียนการฟังนะครับจะต้องทำสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือข้อสอบเนี่ยจะถามเช่น ใจความสำคัญสาระสำคัญคำศัพท์นะครับฉะนั้นวิธีการเราต้องหาใจความให้เป็นครับ ถ้าหาใจความเป็นนะครับ แล้วเราก็จะเอาไป วิเคราะห์ต่อไปว่าต้องทำอย่างไรนะครับหาใจความหาสาระ หาจุดประสงค์นะครับ แล้วค่อยหาข้อคิดอันนี้เป็นคำถามที่ เหมือนกันเลยนะครับสุดท้ายก็คือการอ่านนะ3เรื่องนี้ในห้องสอบจะเป็นการอ่านหมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าวิเคราะห์ข้อสอบนะครับก็จะเห็นว่า พอ ตอนแรกเนาะ65เนี่ยก็พยายามจะบิดข้อสอบ66เนี่ยคือเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนหน้าตาใหม่เลยพอ67ที่ผ่านมาเริ่มคิดทบทวนแล้วครับว่า part เมื่อสักครู่นี้นะครับ part เนี้ยมันง่ายนะครับแต่ก่อนมันออกหลายข้อก็เลย ลดนะครับ ลดปริมาณการถามแล้วก็เปลี่ยนเป็นเรื่องการฟังเพื่อจับใจความบอกสาระบอกจุดประสงค์บอกข้อคิดได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าถ้าเรียนเรื่องนี้เข้าใจทั้งหมดนะครับก็จะทำข้อสอบเรื่องเหล่านี้ได้ต่อไปนะครับหลักภาษานะครับก็ออกตามที่บอกอันนี้ก็คือ เรื่องมันจะเดิมๆนะครับแต่บางเรื่องอาจจะแอบตัดไปบ้างแต่ถ้าศึกษาไว้ครบถ้วนก็จะทำได้นะครับต่อไปครับในส่วนของการเขียนนะครับการเขียนปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียงความหายไปนะครับข้อสอบเรียงความหายไปแล้วก็ไปเพิ่มเรื่องการจับใจความมากขึ้นคราวนี้เราลองมาดูไวๆเนาะอันนี้ไม่พูดเยอะเห็นไหมครับถ้าเป็นของปี66เห็นไหม66เนี่ยก็จะเอา part ที่1เป็นเรื่องของหลักการใช้ภาษานะครับถ้าพิจารณาดูแล้วเนี่ยคำเหล่านี้เนี่ยนะครับก็ เป็นเรื่องเดียวกับปี67นะครับแต่อาจจะสลับตำแหน่งไปนะครับใครอยากดูก็แคปหน้าจอไว้นะครับต่อไปส่วนที่2เป็นเรื่องการเขียนนะครับการเขียนก็จะเขียนลำดับความเรียงความพรรณนาบรรยายอธิบายนะครับการใช้เหตุผล อนุมานเหตุผลอนุมานนิรนัยอุปนัยนะครับการแสดง ทัศนะการโต้แย้งการโน้มน้าวใจก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมแค่สลับตำแหน่งครับ แล้วก็ต่อไปส่วนที่3เป็นการอ่านนะครับ ปี 66 เอาการอ่านไว้ตรงนี้เห็นไหมการอ่านเพื่อเข้าใจเนื้อหาการจับใจความสรุปสาระสำคัญตีความ วิเคราะห์จุดประสงค์เจตนาของผู้เขียนนะครับ วิเคราะห์ข้อคิดแนวคิดที่ได้จากการอ่านการอนุมานจากเนื้อหาของความที่อ่าน ความคิดเห็นของผู้เขียนท่าทีน้ำเสียงอารมณ์ความรู้สึก อันนี้ก็เป็นการอ่านแล้วก็ตอบคำถามนะครับ ต่อไปครับ ส่วนที่ 4 ก็เป็นฟังพูดนะครับ ก็จะตามที่ได้เล่าให้ฟังนะครับของปี 67โอเค ท้ายที่สุดเนาะคลิปแรกจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากนักเรียนที่ มีความรู้และกำลังหาข้อสอบนะครับ ที่จะฝึกมือนะครับ ได้ทฤษฎีได้ทริคจากครูไปแล้วเนี่ย หรือจากวิทยากรคนอื่นๆติวเตอร์คนอื่นๆนะครับ และอยากจะมีข้อสอบทำนะครับ นักเรียนสามารถซื้อหนังสือโจทย์ไทยพิชิต A Level ได้นะครับ ซึ่งเราจะทำเป็นทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ชุดละ 50 ข้อนะครับ 4 ชุดก็ 200 ข้อ เชื่อว่าถ้าได้ฝึกไปวันที่สอบจริงจะทำให้เรา ไม่ต้องจูนสมองตัวเองนานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้สามารถซื้อออนไลน์ได้นะครับ ซื้อตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศได้นะครับ ก็คือโจทย์ไทยพิชิต A Level อันนี้ครูเขียนขึ้นเองนะครับสำหรับเด็ก 68 เป็นต้นไปโอเคนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาเจอกับ การสรุปข้อมูลนะครับ ที่จะต้องใช้เนื้อหาสาระต่างๆ ที่ต้องใช้ในการสอบ ภาษาไทย A Level นะครับ 50 ข้อ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วขอให้คนตั้งมั่นให้ดี ตั้งสติให้ดีนะครับ แล้วก็เดินหน้าเต็มกำลังนะครับ เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย